อ้าวหวัดดี ญาติพี่น้องอืม เป็นเพื่อนเศร้าเลี้ยวทั้งหลาย มื้อนี้อนุพัฒน์ กะสิ พามาเบิ่งแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ ผมเดี๋ยวนี้อยู่ที่อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร เออมาเบิ่งอาเซียเพิ่นเพิ่นเฮ็ด เศรษฐกิจพอเพียงของเพิ่น อาชีพหลักเพิ่นก็เฮ็ดบุญแจ ปั๊มบุญแจแล้วก็ขายรถมือสอง ครับทั้งสวมมอไซค์ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง บ้านเพิ่น ครับ บ้านอยู่ทางเขาของมันอำเภอบ้านม่วงนะครับเด้อ โอ้โทษอยากมืด <laughs> เอาเอาเอาเดี๋ยวถ่ายด้านหน้าให้เบิ่งดีกว่า ครับ ของเพิ่นอยู่ทางเขาอำเภอบ้านม่วง นี่ครับห้องยาวๆเพิ่นก็อยู่บ้านพอดีล่ะ เพิ่นออกจากตลาดมาเดี๋ยวพาไปพบพ่อกับเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังเศรษฐกิจพอเพียงของเพิ่น อ้าวมาแล้วครับบัดนี้พ่อเพิ่นพอดี <laughs> เอามาเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียงของเพิ่นนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับเสียเตี้ยอำเภอบ้านม่วง บ้านนี้เพิ่นก็มีร้าน ขายมอไซค์มือสองซื้อร้านหยังก่อน
ลุงทวียนต์
หยังก่อน
ลุงทวียนต์
ลุงทวียนต์นะครับอยู่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร เนี่ยครับผมพามาเบิ่ง บรรยากาศเดี๋ยวนี้เนาะเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่น
เป็นคนเกิดบ้านข้าวสาร เป็นคนอยู่บ้านข้าวสาร
<laughs> บ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านข้าวสาร อำเภอ บ้านผือจังหวัดอุดรธานี ครับนี่แหละผมเดี๋ยวพา
ได้ลูกได้เมียกันสองคน
<laughs> ได้ลูกได้ลูกสองคนเมียผู้หนึ่ง <laughs> อ้าวครับนี่นี่ครับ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 
ไอ้มันตายแทนเจ้าของนี่
เพิ่นเลี้ยงสัตว์เบิ่งดู
สัตว์ล้อตายแทนเจ้าของได้ชิ้นนี้เนี่ย
<laughs> โอ้หมูกี้
อืมเออ
หมูกี้ไก่เป็ด
ชิ้นนี้ตายแทนเจ้าของได้
ห่านก็มีโอ้บ่แม่นบ่แม่นเป็ดเออเป็ดบ่หั่น
ไก่งอกไก่งวงไม่เบิดแล้ว
บ่มีไก่ง่วงโอ้โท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 
หานเฮือนนี้เบิดละ
หูน่ะไก่น้อยก็มีโอ้โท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 
เลี้ยงไว้ล้อเจ้าของปิ่นป่วยเขาตายแทนได้ชิ้นนี้นะ เออ
<laughs> ว่าอย่างไรก็
ตายเคยมาแล้ว
<laughs> นี่มันดูมันเห็น โอ้ ในเขตอำเภอบ้านม่วงนะครับเด้อ
ซุ้มหนึ่งบ่ทันเข่าได้ซุ้มหนึ่งอ่ะ
ว่า
อืมบักเป็นบ้าวน้อยบักบ้าวแว้นบักเข่าเด้อ
อืม เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพาให้ไปเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นปลูกอีหยังอยู่ในสวนเพิ่นโอ้สวน นานี่นาฝน บักฮุงก็หลาย
หารเพียงอะไร
หุ่นเบิ่งดู
กินได้สบาย
เบิ่งดูเบิ่งดู
อืม
นี่คือหมายความว่า บ่ต้องซื้อหยังอยู่หยังกินมาเลี้ยง
เลี้ยงแทนตัวเจ้าของเอง
เออแบบว่า ของอยู่ในนี่ละมาเกี่ยมันเบิ่งดูพุ่นน่ะโอ้ย
ไม่ได้เกี่ยวหัวอาหารนี่นะ
ตาสอนน้ำเด้อครับนี่เบิ่งดู ทั้งหมูหมูจี้
บุงเบิ่งไทยบอกไก่ย้องนี่พุ่นน่ะ
ไก่ย่วงมึงดู
ไก่ย้องมันขึ้นแล้วมันว่า
มันขึ้นมันขึ้นบ่นี่
เออ ขึ้นมันขึ้นเนี่ย
โอ้โตไก่ง่วงขึ้นมึงดูนี่
เดี๋ยวก็
<laughs> โอ้ยผมกับหัวจะเคยเห็นเด้อไก่ง่วงขึ้น
ทายเบิ่งหมดเลยเขียนซุ่มมันไม่ได้ไล่ไล่ผลซุ่ม
เนาะ
กำลังวางแผนอยู่เนี่ย ยอดแบบ บวบหลายแถววะบอกใจแอนมาเอาอยู่
เบิ่งดูบาดนี่เป็นตาอ่อนซ้อนหมักบวบปุ้ย <laughs> ย่ามผลเนาะเบิ่งดูเบิ่งดู บ่อยากเว้าดอกเบิ่งดู บาดนี้อีกจักหน่อยก็สิพาให้เพิ่น พาไปเลาะเบิ่ง สวนเพิ่นเนาะ บ่แม่นจักไรก็ฮึสวน
ทั้งบ้านทั้งหยังสี่ไรกว่าบ่
โอ้สี่ไร่กว่าโถ่ๆๆๆ
ใช่ ผู้ทัดเข้าบ้านพร้อมแล้ว
เอาอีกจักหน่อย เอา
ตาป่าก็มีได้ป่าไม่ได้บอกโลสองโลมัน
พุ่นน่ะสาป่าก็มีบาทนี่
เด้เด้ พ่อเจ้าของเป็นคนดูแลเอง
<laughs> เคล็ดลับเคล็ดลับบ่บอกว่าซั่นมันว่าเอาบ่เป็นหยังโทรมาเบิ่งไว้ <laughs> ผู้ใดมีโอกาสผ่านไปผ่านมา
ของคนดูแลเอง
เนาะ
มึงทายมึงสาได้คนหนึ่ง
หมายพาเจ้า
ต้นกล้วยทุเรียนทุเรียนเยอะ
เจ้าตัวเป็นผู้พาไป
เล็กจะเบิ้งเนี่ยสวนกล้วยดิ่งกันรถเขาปิดบ้านแล้วก็
เออ เนี่ย เอาส้ม
ใจพี่น้องเลย
ส้มกันแบบเต็มที่เลยเด้อครับเด้อ
เออบอกบอกมึงได้ป่ะน่ะ
เออมาเบิ่ง
ไปบอกใจแอนมาตัดไปขายอยู่นี่เห็นว่าพุ่นอ่ะ
<laughs>
มันมีย่อยมียางอยู่พุ่นน่ะ
มันบ่มีคนเก็บ
บ่บ่เขาก็ไม่ได้สนใจได้ปลูกไว้ซื้อได้ มื่อนี้ก็ไม่เฮ็ดอันข้างบักบวบข่อยก็ได้
อืม
ข้างบักบวบข้างแกงบักตัว
นี่บ่สาป่า
นี่แล้วอื
สาป่าอยู่ในบ้านก็มีอีกด้วยครับ
รุ่นเป็นร้อยรุ่นเป็นสิบก็รู้แล้วป่าใหญ่หลายแล้ว
อัน อันโยน ในตลาดนั่นจักไรก็ฮึ
สามไรสี่ไรอยู่
อันนั้นปลูกอิหยังเนี่ย
เออทุเรียนนี่ไรมันมันไม่ได้ผลหรอกไม่ดูแลน่ะ
บัว
อืมอันนี้เออดูแลเอง
มีใส่ทุเรียนเนี่ย
เออทุเรียน
เดี๋ยวนี่เด้ทุเรียน
พูดต้นมันใหญ่
ใส่ใส่
สิไปท้ายรูปต้นมันตายนี่บ่ครับ
<laughs> เอาทุเรียนทุเรียนนี่ ปลูกมาจากปี
นี่ปลูกได้สองปีสามปีแล้วนี่
อืมอืมอันสวนกล้วย
แต่ว่าสวนนั่นสวนสวนใต้เนี่ยปลูกห้าปี
มึงดูสวนกล้วย
ออกออกดอกออกดอก ตายเบิด
บัก
โลนเบิดดอก
บักฮุงพันธุ์หยังก่อนเหรอ
อันนี้พันสายเดียวนี่
อันยำย่างนี่เด้
เนี่ยสายเดียว
อันนี้บักฮุงสายเดียว ห่วย <laughs> เอารอบๆข้าง มีปลากล้วยเด้อครับบ้านนี้สาเพิ่น มีป่าลงป่าหลายยืนบ่
เนี่ยฝากลงหมื่นสองหมื่นเงินละ
โพโท มีป่ามีป่าอีหยังเนี่ย
โอ้ปลาไหลเลยหน่อย
บ่มีป่าอีหยังเนี่ย
พวกปลาพวกกินกันเนี่ยละ
อืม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 
สายพันธุ์ พวกกินกันเลยมันลงวะนี่
เอาเดี๋ยวมือหน้ามือหลัง สิพามาเบิ่งบรรยากาศ ลงป่าจังมืออยู่หรอก <laughs> เอามื้อนี้เสียวซ้ำนี่เนาะสนะ นี่ กองเอเล่อยู่นี่มวยหยังนะครับรถซาเล้ง เพิ่นขายรถมอไซค์มือสอง นี่ครับ เสียเตี้ย ลุงทวียนต์ ครับ <laughs> โอ้มีขาย มีขายยัง ขาย หมอนทองระยองบ่แม่นหมอยเด้อ หมอนทองบ่แม่นหมอย ระยองครับร้อยห้าสิบ ร้านของเพิ่นครับ เสียเตี้ย นี่ครับหมายโทษ <laughs> เอาผู้ใดสนใจซ่อมมอไซค์ รับทำกุญแจนำ ของเสียเตี้ย เจ้าของ จักสิว่าฟาร์มไม่หยังเนาะเศรษฐกิจพอเพียงพาไปเบิ่งมาวันหนึ่งครับ พามาเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเนาะ นี่คือเศรษฐกิจพอเพียงของเสียเตี้ย อยู่ในอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร บ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่นนี่ก็คือ อยู่ที่บ้านข้าวสาร เพิ่นก็เป็นผู้ลุงเป็นญาติพี่น้องผมนี่แหละครับ พามาเบิ่งนี่ บรรยากาศ อันนี้คือ โรงเรียนโอ้เบิ่งดูโรงเรียนเพิ่น ไม่ เฮียนเพิ่นนี่ เฮียนหลังนี้เนาะ เนี่ยโอ้ยมันมืด <laughs> เอ้า ผมก็ขอกล่าว คำว่า สวัสดี สุผู้สุคนเนาะให้โชคมันร่ำรวยสุผู้สุคนเด้ออืมทำมาค้าขายเฮ็ดอิหยังก็ได้อืมเศร้าเลี้ยวทั้งหลาย ญาติพี่น้องเฮาเนาะมีหยังก็เผยแพร่สู้กัน อนุพัฒน์พามาดูมือนี่ก็ ขอสวัสดีไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ